สวัสดีค่ะ คนดูที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Tati Tarot วันนี้เราก็จะมาเปิดไพ่กัน เป็นการอัปเดตดวงรายเดือนของตามราศีต่างๆนะคะ เราจะอ่านไพ่ตามแบบตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีไพ่ที่กลับหัวกลับหางเป็นเรื่องปกติเลย แล้วก็การนับราศีของเราก็จะนับตามแบบตะวันตกด้วย จะไม่นับตามแบบไทยๆนะคะ ดังนั้นถ้าคุณไม่ทราบว่าราศีของคุณที่เรากำลังพูดถึงคือราศีอะไรใต้คลิปจะมีรายละเอียดบอกอย่างชัดเจน ดังนั้นลองเช็คดูก่อนเนาะ แล้วก็ถ้ารักกันชอบกันนะคะ อย่าลืมกดติดตาม ขอบคุณทุกทุกคนเลยที่สนับสนุนทางช่องโดยการดูโฆษณาให้ด้วยเนาะ เข้าใจแหละว่าบางทีการดูโฆษณามันก็น่าเบื่อ แต่ว่าถ้าคนทำคลิปแล้วไม่มีโฆษณาเข้ามาเลย มันก็จะไม่มีเงินในการหมุนเวียนทำไปใช้จ่ายต่างๆในการทำคลิปนะคะ เพราะว่าทำคลิปมันมีมูลค่าไพ่สำรับหนึ่งก็เป็นพันแล้วเนาะ ดังนั้นขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่สนับสนุนดูให้กัน แล้วสำหรับใครที่ต้องการซื้อไพ่ข้อความนะคะ ตอนท้ายคลิปเลยเราจะมีการรีวิวไพ่ให้ดู ดังนั้นแล้วรักกันชอบกันก็สนับสนุนเพิ่มเติมได้นะจ๊ะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าเรื่องของเรากันเลยนะคะ ค่ะชาวราศีกรกฎที่น่ารักทุกคนเลยนะจ๊ะ มาเรามาอัปเดตพลังงานกันเดือนนี้ว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ เริ่มต้นจากการงานการเงินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูความรักว่ากรกฎจะเป็นอย่างไร เราเป็นญาติพี่น้องกันเพราะว่า เราราศีพิจิก เป็นธาตุน้ำเหมือนกันนะคะ <laughs> เป็นธาตุน้ำเหมือนกันพิจิกก็เป็นน้อง เป็นน้องคนกลาง ราศีมีนเป็นน้องคนสุดท้อง นับตาม 1 2 3 4 5 ลงมา กรกฎอันดับ1 <laughs> มาญาติพี่น้องกันเป็นไงบ้างการงานนะคะ โอ้ The Wheel of Fortune เลิศค่ะเลิศมากนะคะ Upright ดวงมาแล้วคุณเอ๋ยจะรีบทำอะไรก็รีบรีบทำนะคะ Ten of Swords Upright ปัญหาต่างๆ ดราม่าต่างๆกำลังจะหมดไปนะคะ ถ้าไม่ไปสร้างมันขึ้นมาใหม่นะ <laughs> ต้องขอเตือนก่อน อย่าไปสร้างมันมานะคะ Nine of Wands Reverse นะคะ น่าจะไม่หรอกเพราะดูเท่าที่คุณดูแล้วไพ่คุณเย็นเย็น แต่เย็นมากไปก็ไม่ดีนะ มันจะกลายเป็นทำอะไรช้าไปเนาะ Six of Pentacles Reverse นั่นไง ถึงได้บอกว่าเย็นมากไปมันก็ไม่ดีนะ แล้วไพ่คุณออกมาคุณเย็นมากไปมันไม่ค่อยสมดุลช่วงนี้ ไพ่บอกปรับพลังงานตัวเองสักหน่อยหนึ่งนะคะ ดูไม่ค่อยกระตือรือร้นเท่าไหร่ Strength Upright เนี่ยกำลังยังมีอยู่นะ ไม่ได้ว่าเจ็บได้ป่วยอะไรเท่าที่ดู แต่ดูมันไม่ได้กระตือรือร้นดูเบื่อคนนะ เท่าที่ดูนะ นั่นไงว่าแล้วเชียว Seven of Cups เบื่อผู้คนค่ะ เบื่อมาก เบื่อ เบื่อเขาได้แต่อย่าทำให้เขาเบื่อเรานะคะ อ้าว Three of Wands upright ตัดสินใจดีๆนะจ๊ะกรกฎช่วงนี้เพราะว่างานการดูโอเคอยู่โดยรวมๆถึงแม้จะเอาถูกคนอื่นเอาเปรียบ อันนี้ต้องพูดจริงๆนะ ระวังถูกคนอื่นเอาเปรียบอีกนะคะ ด้วยความที่คุณเย็นไป The Tower Reverse เพอๆโดนไปแล้ว โดนไปแล้ว อย่าให้ความเกรงใจมาทำร้ายเรา เมื่อสักครู่เราเพิ่งโพสต์ใน Facebook ส่วนตัว <laughs> King of Cups upright เกรงใจคนอื่นจนตัวเองลำบากไม่ดีนะคุณนะ เนาะ ดูไพ่คุณขี้เกรงใจมากๆวันนี้โดยปกติก็เกรงใจอยู่แล้ว นี่หนักเข้าไปอีกอะ Seven of Pentacles Reverse กรกฎ มาเรามาเปิดอกคุยกันเหมือนเพื่อน ในฐานะที่เราเป็นญาติพี่น้องกันธาตุน้ำเหมือนกันนะคะ เราจะบอกคุณว่าพลังงานของคุณในวันนี้คือ คุณกำลังตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างระหว่าง เราควรจะเกรงใจคนคนนี้ต่อไปดีไหม หรือว่าเราจะปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ เป็นตัวของตัวเองทำในสิ่งที่ควรทำอันดับ2นะคะ ข้อ2คุณควรไปเป็นแบบนั้น เพราะเท่าที่ดูมันทำให้คุณเสียศูนย์มากๆ อะไรที่ควรเป็นของคุณ ตำแหน่งหน้าที่ที่ควรเป็นของคุณ ลูกค้าที่ควรเป็นของคุณ กำไรที่ควรเป็นของคุณ คุณไม่ได้ เพราะอะไร คุณเกรงใจเขา มันไม่ได้เกี่ยวว่าคุณกลัวว่าเขาจะมองว่าคุณเป็นอย่างนั้นมองเป็นอย่างนี้นะ แต่มันเป็นธรรมชาติของคนธาตุน้ำเป็นอย่างนี้แหละเกรงใจ เพราะฉะนั้นไพ่แนะนำให้คุณกลับไปปรับสมดุลตัวเองด่วน เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเป็นแบบนี้ คุณจะยิ่งได้รับดราม่ามากกว่าเดิม เพราะคนไม่เกรงใจคุณเลย มันเหมือนเราเกรงใจเขาอยู่ฝ่ายเดียว แล้วเขาก็มาลุมทึงเราอยู่คนเดียวนึกออกไหมเอ่ย เหมือนที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นั่นแหละ เหมือนเดจาวูมากๆเลยก่อนที่จะอัดคลิปในวันนี้เราไปโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวเรื่องความเกรงใจ เกรงใจมากไปมันกลับมาทำร้ายเราเนี่ย มันกำลังทำร้ายคุณอยู่ไพ่บอกคุณมีความรักแล้วก็ความหวังดีคนมากเกินไป ย้ำนะคะคำว่ามากเกินไปอะไรที่มันเกินไปมันไม่ดีอยู่แล้วล่ะ มันเกินมันเยอะเกิน ดังนั้นเขาบอกให้คุณลดลงเพราะเท่าที่ดูตำแหน่งหน้าที่การงานบางทีเขารับมอบหมายงานให้คุณมาทำเท่านี้ แต่คนอื่นๆเอามายัดให้คุณเพิ่ม มันมีภาระเพิ่มเติมมา ดังนั้นถ้าคุณอยากให้ดวงมันดีๆ จริงๆ อย่างที่ดวงเขาขีดมา คุณจะต้องฝืนตัวเองสักหน่อยนึงให้กลับมาเป็นตัวเองดีๆ มันไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ดีนะคะ แต่คุณ เราจะใช้คำว่ายอมคนดีไหมไม่ใช่ มันไม่ใช่ยอมหรอกคุณไม่ชอบดราม่า มันเลยปล่อยผ่านไปจนมันกลายเป็นคนอื่นมองภาพลักษณ์คุณว่าคุณเป็นคนยอมคนอื่นทั้งๆที่จริงๆคุณ ไม่ได้ยอมเขาเพราะอะไรหรอกเพราะคุณรำคาญดราม่าแต่เขาไม่ได้มองถึงจุดนั้นไงคะ ดังนั้นตอนนี้เรื่องการงานมันไม่ได้มีปัญหาตัวบุคคลใดๆหมายถึงตัวคุณก็ไม่ได้มีปัญหาแต่ว่าตัวบุคคลใดๆที่กล่าวถึงอะ กำลังจะสร้างปัญหาให้จากการที่คุณไปเปิดโอกาสให้เขาสร้างปัญหาให้คุณ โดยความที่โอเคยอมมันไปปล่อยผ่านไปไม่ได้จบซึ่งจริงมันไม่จบนะคะแล้วมันจะมีต่อเนื่องมาเรื่อยๆดังนั้น สิ่งที่ไพ่จะสื่อตรงนี้เลยก็คือไพ่บอกว่ากรกฎดวงการงานการเงินมาดีมากเลยนะเธอ มันมาตายตรงเธอเองนี่แหละที่สร้างปัญหาให้ตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ดวงมันแม่นคือเป๊ะปังอลังการนะคะ ไปฝืนตัวเองสักหน่อยหนึ่งอย่าไปตามใจคนอื่นมากนักทำในสิ่งที่มันควรที่จะต้องทำเพื่อตัวเองจริงๆ บางทีการใจกว้างผิดคน มันคือการทำร้ายตัวเอง แต่ถ้าใจกว้างถูกคนปุ๊บคุณก็จะได้รับสิ่งที่คุณให้เขาไปกลับคืนมา ดังนั้นตรงนี้เลยสิ่งที่ไพ่จะบอกคือให้คุณเริ่มคัดกรองผู้คนออกจากชีวิตคุณได้ละ บางคนก็เยอะไปจริงๆนะคะ ต้องเอาออกเนาะ เพราะจริงๆอย่างที่บอกดวงออกมาดีมากเลย ภาระทุกอย่างกำลังจะจบ ถ้าคุณมีหนี้มีสินที่คุณจะต้องไปจัดการ มันก็ใกล้จะจบแล้ว แต่มันจะไม่จบตรงไหนตรงที่คุณเริ่มกลับไปเป็นคุณแบบที่คุณไม่ควรเป็นนั่นแหละ แล้วก็ปล่อยให้คนอื่นมาฉกฉวยโอกาสดีๆออกจากคุณอีก ดังนั้นไพ่ณวันนี้เลย จั่วหัวมาตั้งแต่แรก ดวงส่วนหนึ่งนะ มันมาดี แต่ที่ทำให้มันพังคือเรา เพราะฉะนั้นคุณต้องเลิกนะคะ เลิกแบบนี้เนาะ มันเกรงใจไปมันไม่ดีค่ะ แล้วก็ Ace of Wands นี่ไง คุณนั่นแหละไปดึงความเจริญของตัวเองให้มันช้าลงไปอีกนะคะ อันนี้เราไม่อยากให้คุณโทษตัวเองหรอก แต่เราก็ไม่อยากให้คุณโทษคนอื่น ในขณะเดียวกันไปปรับตัวเองให้มันสมดุลกว่านี้ เพราะมันช้าเพราะตัวเราเองมัวแต่เกรงใจคน พ่อเราเหมือนกันกรกฎเป็นงี้แหละ โอกาสร่ำรวยเยอะเลย มัวแต่เกรงใจคนอื่น ใจดีใจดี แล้วก็มาหงุดหงิดใส่ลูก <laughs> แต่ตอนนี้ไม่อยู่แล้วนะคะ คุณพ่อเสียละ เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นอย่าให้เป็นอย่างนี้นะคุณนะ เนาะ โอ้เป็นห่วงจริงๆ ใจดีไป เอามาอะไรอีก King of Swords เนี่ยเริ่มเด็ดขาดมาละ <laughs> ค่อยยังชั่วหน่อย พอประมาณว่าคุณฟังไปสักนิดหนึ่งแล้วคุณเริ่มรู้สึกว่าเออมันจริงนี่หว่า เราก็เกรงใจชาวบ้านเขาใจดีกับเขามากไปแล้วก็ถูกทำร้าย ทีนี้คุณเริ่มมาคิดใหม่ละ โอเค เราต้องเด็ดขาดกว่านี้ ทำได้นะ ไม่ใช่ทำไม่ได้ พ่อเราเวลาจะเด็ดขาดก็สุดโต่งเหมือนกัน แต่ไม่ทำ ไม่ทำ <laughs> ขออีกใบสุดท้ายก่อนที่เราจะดูไพ่ข้อความนะคะ โอเค Page of Cups นี่ค่ะดีแล้ว แล้วการสนทนาของคุณกับผู้คนเป็นคุณเองดีแล้ว แต่เรื่องความคิดในการที่จะใจดีกับใครหรือจะไม่ดีกับใครต้องปรับเปลี่ยนไหม แต่วิธีการสื่อสารกับผู้คนของคุณมาถูกทางแล้วนะคะ มันจะทำให้คุณได้รับโชคชะตาดีๆ แล้วเงินทองก็จะไหลมาเทมาอีก ดังนั้นอยู่ที่คุณนะตอนนี้ว่าจะยังไงเนาะกรกฎ เพราะว่าอย่างที่บอกไพ่มาดีนะคะ มาดูซิว่า จักรวาลแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่กรกฎนับถือ อยากจะบอกอะไรกับกรกฎบ้าง โอ้ยแมวเราก็กรกฎอยู่ในกล่อง <laughs> นอนกิ้งไปกิ้งมา โอเค เหมือนของราศีพิจิกเป๊ะเลยคุณเอ๋ยเขาบอกว่าผู้คนที่ มันไม่ได้เรื่องได้ราวอะ บล็อกเส้นทางชีวิตคุณอยู่ แต่เส้นทางนั้นคุณก็เปิดโอกาสให้เขาเข้ามาด้วยนะดังนั้น เอาเขาออกไปค่ะเนาะ เหมือนของราศีพิจิกเลยของมีนก็อย่างนี้ละเหมือนกันเป๊ะคนธาตุน้ำจริงๆขี้เกียจมีปัญหากับมนุษย์ แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะคะกลับเอาตัวเองกลับมาเป็นธรรมชาติด่วนๆเลย อย่าไปเกรงใจคนมาก อ้าว นั่นไงไพ่ก็บอกมาอีกแล้วว่าโอ้ยคุณเอ้ยอย่าไปใส่ใจกับสันดานเสียๆของมนุษย์อันนี้เราพูดตรงที่สุดแล้วนะเหมือนเพื่อนกัน อย่าไปตามอารมณ์เขา เอาแค่เราก็พอตอนนี้หัดเห็นแก่ตัวบ้างมันจะดีขึ้น นะมีอะไรอีกแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ากรกฎก็เป็นเทวดาไม่เคยทำร้ายใครนะคะเดี๋ยวราศีอื่นมาดูก็จะว่าเรา ไม่ใช่ <laughs> ตามเหตุตามผลค่ะเนาะต้องแยกให้ออก โอ้แล้วก็ คุณอย่าไปเสียเวลานั่งกังวลกับสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นเพราะกรกฎคิดมาก เอาเวลาไปกังวลกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเราจะไปแก้มันยังไงหรือจะทำให้มันต่อดียังไงดีกว่านะคะ ใบสุดท้าย แล้วก็ให้ไปปรับพลังงานของตัวเองใหม่ซะเพราะตอนนี้อย่างที่บอกคือไม่สมดุลเลยพลังงานลบๆค่อนข้างเยอะอย่างที่บอกโอ้คำว่าอย่างที่บอกเยอะเกินไปละเหมือนที่เขาไพ่ออกมาเมื่อสักครู่คือคุณไปใส่อารมณ์ไปตามอารมณ์กับคนอื่นๆมากไป ดังนั้นไปเคลียร์พลังงานเหล่านี้ด่วนคุณจะได้ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาแทนที่นะคะเอาสิ่งแย่ๆออกไปเพื่อสิ่งดีๆจะได้เข้ามาแทนที่มาทีนี้เดี๋ยวเราปรับพักตรงนี้แล้วมาดูเรื่องความรักดีกว่า เขาบอกว่าราศีกรกฎเป็นราศีที่อ่อนไหวง่ายที่สุดทั้ง12ราศีอันนี้เราเชื่อ เพราะชีวิตเราเจอกับคนกรกฎเยอะมากรายล้อมไปด้วยคนกรกฎแต่ต้องเป็นกรกฎตาม Western นะคะตามตะวันตกนะคะเราไม่ได้ดูให้กรกฎแบบไทยๆเพราะเราไม่ชอบการนับวันแบบไทยมันไม่ตรง ดังนั้นต้องเลือกให้ตรงกับราศีตัวเองจริงๆนะ เนาะหลายคนมาดูหนูราศีพิจิกค่ะพอเราเห็นวันเกิดหนูลูกหนูราศีธนูลูกธนูบ่อยแบบนี้จริงๆพลังงานไม่ใช่พลังงานแค่บุคลิกมันก็ไม่ตรงแล้ว เราก็เคยเห็นหลายคนบอกตัวเองกรกฎแต่เป็นราศีสิงห์ เยอะมาก <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วเลือกตามตะวันตกมันแม่นนะคะตามไทยเขาไม่ได้นับตามการขึ้นลงของดวงดาวเขานับตามอารมณ์ ครึ่งหนึ่งวันที่16 15อะไรเงี้ย เอามาดูความรักเป็นอย่างไรบ้าง ความรักของชาวกรกฎ โอเค มา ว้าว คุณคะไพ่ใบเดียวกันเป๊ะๆเลย The Wheel of Fortune เมื่อกี้ความรักก็มา เอ้ย ความการงานการเงินก็มา แล้วมาเรื่องความรักต่อ ดังนั้นสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกของกรกฎในวันนี้เลยก็คือกรกฎ ดวงเธอถูกขีดเส้นมาแบบนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเอาให้มันถูกทิศถูกทาง นั่นไงคุณขานี่ไพ่คุณเลยนี่เอ้า โอ้ได้ รักใครชอบใครแสดงออกนะ โดยเฉพาะกรกฎผู้ชายเงียบเงียบบางทีคิดเอ๊ะมันชอบเราปะวะ จริงๆนะคุณ <laughs> หลายเดือนแล้วของกรกฎเนี่ยถ้าชอบใครก็แสดงออกบ้าง อย่านิ่งเกิน พิจิกก็เป็นไม่ว่ากันหรอกอ้าวจริงเราพิจิกเราก็เป็นเหมือนคุณแหละ Judgment upright มันมีคนอยากได้คุณถึงขั้นแต่งงานแต่งการนะกรกฎอยากไปต่อจริงๆด้วย แล้วดวงพาให้มาเจอกันด้วยอีกต่างหาก แปลกดี ถ้ามีเวลาว่างๆนะคะ ไปดูของพิจิกกับมีนเพิ่มนะคุณเอ๋ย เพราะคุณอาจจะมีชาร์ตเกิดพวกนี้ในวันเกิดที่คุณเกิดด้วย เวลาเกิดวันเกิดที่คุณเกิดคุณอาจจะมีราศีมีนพิจิกอะไรเงี้ย ลองไปดูเพิ่มเหมือนเป๊ะเลยพลังงาน3ราศีนึกว่าอ่านพร้อมกัน พลังงานเดียวกันเลย อันนี้เหมือนกัน หรือไม่ก็คู่กรณีคุณก็ได้นะคะ Four of Wands Reverse เนี่ยเขาอยากได้คุณจริงๆ คนคนนี้ อยากถึงขั้นแต่งงานเลยจริงจังมากๆกรกฎ Nine of Wands แต่เขาอยากให้คุณลดกำแพงลงสักหน่อย มันสูงไป เขาน่ะไม่มี คุณน่ะมี เอ้ย <laughs> โอ้ยคู่กรณีเก่าเราก็กรกฎนะ ที่เพิ่งเลิกคบกันไปก็กรกฎ <laughs> เป็นอย่างนี้แหละ Five of Pentacles upright เป็นอย่างนี้แหละไม่ใช่เขานะที่เป็นเรากำแพง <laughs> อ่ะมา Temperance upright คุณขาคนคนนี้มีความอดทนในตัวคุณสูงมากเลย คุณไล่เขาเขาก็ไม่ไปหรอก เพราะเขาเกิดมาเพื่อจะมาแต่งงานกับคุณ นั่นคือสิ่งที่เขาคิด นี่ไง ดราม่าเยอะเข้าไปอีกแล้ว จากคุณนะไม่ใช่จากเขาคุณคิดมาก โอ้ยกับเจ้าเราจริงเลยโอ้ยไม่หรอกตัวเลือกเยอะเจ้าชู้นู่นนี่นั่น blah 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 คิดไปคิดมาสรุปก็คือไม่ได้ลงเอยกันสักที มัวแต่มองกันไปมองกันมา ก็เรากดอย่าคิดมากเนาะเมื่อกี้เรื่องการงานไพ่จักรวาลก็บอกแล้ว แกคิดเยอะไปนะคะ Empress Upright โอ้ยเขามองคุณดีดีกรกฎเอ้ยแต่งซะถ้าเขาขอเอาจริงนะ <laughs> Two of Swords Upright เนี่ย อ่ะมา คนที่เข้ามาส่องกรกฎไปสลับสับเปลี่ยนบทบาทกันเอาเองนะคะ อ่ะมาไพ่วันนี้เลยก็คือจักรวาลอยากจะบอกว่าแก ไอ้ที่แกได้มาเจออะไรที่มันอีลุงตุงนางอยู่ตรงเนี้ยฝีมือฉันเอง <laughs> ฝีมือฉันเองแหละ มันยากเย็นแสนเข็ญอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เป็นเพราะว่า เขาอะจักรวาลส่งมาให้คุณได้เจอคู่ของคุณจริง ๆ ที่มันจะต้องมานั่งเรียนรู้ตัวเอง เรียนรู้ว่าความรักคืออะไร เรียนรู้นู่นเรียนรู้นั่น สุดท้ายเรียนรู้เรื่องความอดทน ถ้าเรารักในสิ่งสิ่งนั้นจริง ๆ ต้องการสิ่งสิ่งนั้นจริง ๆ จะต้องอดทนกับมัน อันนี้จักรวาลพูดถึงคนที่เป็นคู่กรณีของกรกฎด้วยนะคะ ประมาณว่าเฮ้ย แกได้มาเจอกรกฎเจองานยากและงานหินเพราะกรกฎไม่ค่อยเหมือนคนอื่น เพราะกรกฎไม่ค่อยแสดงออก แล้วก็บางที อยู่ๆก็มางอแงแล้วคู่กรณีก็งงเอ๊ะกรกฎเธอเป็นอะไรพอเธอไม่พูดแล้วอยู่ดีๆเธอก็มากระฟัดกระเฟียนนึกออกไหมเอ่ยเพราะฉะนั้น เป็นจริงๆไม่ว่ากันอย่างที่บอกมีนกับพิจิกก็เป็นเราก็เป็น อยู่ดีๆก็เป็นอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ mood swing ดังนั้นแล้วนะคะไพ่แนะนำว่ากรกฎลดความ mood swing ลงสักหน่อยหนึ่งแต่ถ้าคุณดีลอยู่กับมีนหรือพิจิกนะคะพอกันอันนั้นก็ต้องช่วยกันปรับพลังงานของกันและกันเนาะแต่ณตอนนี้เลยเขารู้สึกมันถูกคุณทิ้งไว้กลางทางเหมือนทิ้งไว้กลางแจ้งที่ทุกอย่างมันโล่งไปหมดเลยจนมองไม่เห็นว่ามันจะไปตรงไหนดีเพราะมันไม่มีจุดหมายปลายทางนึกออกไหมเอ่ย แต่ในขณะเดียวกันคนคนนี้ก็รู้สึกเหมือนเอาถูกคุณเอาผ้ามาปิดตาผูกตาไว้ แล้วเดินจูงไปเรื่อยๆจูงไปเรื่อยๆอย่างไม่รู้ทิศทางว่าเรากำลังเดินไปไหนมองอะไรไม่เห็น หรือภาษาบ้านๆเรียกว่ามองไม่เห็นอนาคตนั่นแหละค่ะง่ายสุดแล้ว อะอนาคตอยู่ไหนมองไม่เห็นเลยเนี่ยแต่สิ่งที่อยากได้คืออะไรอยากลงหลักปักฐานกับคุณเข้ามาเพื่อขอคุณแต่งงานจริงจังเพื่อขอคบจริงจังเพราะว่าวันข้างหน้าอยากมีกันและกันต่อไปในชีวิตไม่ได้อยากเลิกลาไม่ได้อยากคบเพื่อเลือกหรืออะไร แต่คุณเองต่างหากที่ไม่มั่นใจในจุดตรงนี้ว่าเขาเข้ามาจริงๆหรือเล่นๆ ดังนั้นตรงนี้ด้วยความที่เป็นดวงรวม เราก็เลยคิดว่าถ้าคุณอยากรู้ว่ามันใช่อย่างที่ไพ่บอกไหมกับคนที่คุณกำลังดีลอยู่ด้วยตอนนี้มาดูส่วนตัวได้นะคะเพราะพลังงานมันออกมาดีเหลือเกินแล้วเขาก็อยากให้คุณแบบจริงจังเราไม่อยากขายฝันให้คุณเฮ้ยคนนี้แหละ ใช่แน่นอนได้แต่งสุดท้ายกลายเป็นว่าเขามีลูกมีเมียมีสามีอยู่แล้วมันจะเป็นคนละเรื่องไปเนาะ อ่ะมามีอะไรเพิ่มเติมมาอีกกรกฎเอ้ย โอเคมาอีกแล้วคุณจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยถ้าคุณต้องการเนื้อคู่นะคะเนี่ยแหละเนื้อคู่ของคุณ แต่เราไม่การันตีนะเพราะอย่างที่บอกมันคือดวงรวมเนาะ แต่ส่วนใหญ่มันก็ตรงมันก็มีบ้างบางส่วนที่ไม่ตรงเหมือนกัน อ่ะ โอเค Ten of Pentacles upright คุณขา จะได้สละโสดไวๆนี้แหละกรกฎที่เป็นโสด หรือถ้ากรกฎที่ไม่โสดนะคะแล้วมีคู่อยู่แล้วอันนี้มันจะตรงกันข้ามกันเลยนะบ้านแตก เพราะอะไรเพราะคนที่คุณคบอยู่ไม่ใช่คู่คุณบอกเลย แน่นอน แต่พอเลิกกันไปแล้วคุณจะได้ไปเจอคนใหม่ที่เป็นคู่ของคุณนะคะ อันนี้ย้ำนะถ้าคุณเป็นโสดคุณจะได้สละโสดแต่ถ้าคุณไม่ได้เป็นโสดแล้วคุณคบกับใครมานานๆแต่ไม่ได้แต่งงานสักทีคุณจะได้เลิกกับเขาเพราะเขาจะได้ไปเจอคู่ของเขาคนแค่นั้นและพอได้เลิกกันปุ๊บ ตัวคุณเองคุณก็จะได้ไปเจอคู่จริงๆของคุณเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอันนี้เผื่อไว้ให้เลือกทั้งสองทางนะคะเพราะไพ่มันออกมาค่อนข้างชัดเจนเลยว่ามันเป็นแบบนี้ เอามาพักตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกดแล้วเรามาดูไพ่ข้อความซิว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง อยากแต่งงาน อยากจริงจัง มา ว้าว ถูกต้องเลย เขากำลังจะเข้ามา แอปเดี๋ยวนะ ขอพูดภาษาไทย เสนอความรักให้คุณ เสนอความสัมพันธ์ให้ อยากไปต่อจริงจังนะคะ จริงๆจังๆ มากๆ แล้วคุณรู้ไหมว่าเขาทำอะไรได้เยอะกว่านี้อีก อันนี้เนี่ยทิศทางที่ดีนะคะ เช่นให้เป็นแฟนแล้วต่อไปขอแต่งงาน เนี่ย อย่างที่บอกคือคนคนนี้เข้ามาเพื่อแต่งงานกับคุณจริงๆ <laughs> แล้วตัวเขาเองนะคะ ไปเจอเหตุการณ์ย่ำแย่ในชีวิตมาค่อนข้างเยอะ ดังนั้น รู้สึกว่าคนคนนี้อยากลงหลักปักฐานละ ไม่อยากจะไปเผชิญโลกเพียงลำพังละ แล้วเขาก็รู้สึกมันเป็นไอ้บ้า ไอ้งี่เง่าเลยนะ ที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูยุ่งเหยิงบ้าบอไปหมดนะคะ แม่ใบสุดท้ายก่อนเราจะปิดคลิปไป แล้วยังแอบสอดส่องชีวิตของคุณอยู่นะ กรกฎ อันนี้สลับสับเปลี่ยนได้เนาะ อย่าลืมนะคะ ว่าอาจจะเป็นกรกฎ หรืออาจจะเป็นคุณสลับสับเปลี่ยนพลังงานกันได้ วันนี้เลยโดยรวมๆก็อย่างที่พูดไป เดี๋ยวมันจะยืดจะยาวเกินแล้วเราก็เริ่มเหนื่อย พอเหนื่อยปุ๊บเดี๋ยวสมองมันจะแบงค์ <laughs> เอาเป็นว่า ประมาณนี้นะคะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวต่อก็รายละเอียดใต้คลิปเนาะ รักกันชอบกันอย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนเลยที่ให้กำลังใจกันดูโฆษณาให้ เราจะได้มีเงินไปซื้อไพ่มาอ่านเพิ่มๆ ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูแมวอ้วนด้วย เดี๋ยวท้ายคลิปก็จะมีแมวอ้วนนอนบิดขี้เกียจให้ดู <laughs> ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะกรกฎ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมีไพ่ใหม่ๆมานำเสนอนะคะ เป็นไพ่ Affirmator ไพ่ Oracle ข้อความที่ ช่องเราทำขึ้นมาเองนะคะ มันก็จะมีตอนนี้นะ มีทั้งหมด 3 แบบเลยนะคะ แบบแรก Unspoken Love Message เป็นไพ่ข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณนะคะ อันนี้จะเป็นฉบับภาษาอังกฤษนะ กล่องก็จะประมาณนี้เนาะ ไพ่สำรับนี้มีทั้งหมด 63 ใบนะคะ ข้อความก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นภาษาอังกฤษ มี 63 ใบ ราคา 639 บาทนะคะ น่ารัก ค่ะ อันนี้ด้านหลังไพ่เนาะ ส่วนด้านหน้าก็จะมีข้อความประมาณนี้นะคะ แล้วก็สำรับที่ 2 นะคะ จะเป็น Let Love Lead Message Card อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังกล่องก็คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความในใจจากเขาคนนั้น จำนวน 63 ข้อความใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเพื่อความบันเทิง หรือดูกับเพื่อนฝูงอะไรก็ว่าไปเนาะ หน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นน้องเหมียว อันนี้ก็มี 63 ใบเหมือนไพ่ข้อความภาษาอังกฤษ แต่ว่า ข้อความภาษาไทยกับภาษาอังกฤษจะไม่เหมือนกันนะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้ ข้อความจะประมาณนี้นะ63 ใบเหมือนกัน ขนาดเท่ากันด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังไพ่ก็จะเป็นรูปน้องเหมียว ถือหัวใจน่ารักน่ารัก ส่วนอีกสำรับหนึ่ง จะเป็น Mend and Move On Message Card ก็คือไพ่ให้กำลังใจหรือเป็นไพ่ข้อความจากจักรวาล แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกคุณนะคะ Mend and Move On ก็คือไพ่ 365 วันของการรักตัวเอง คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความสร้างกำลังใจจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวน 63 ข้อความนะคะ ใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเปิดเพื่อให้กำลังใจตัวเองหรือเปิดดูกับเพื่อนๆก็ได้ด้วยเนาะ อันนี้ด้านหลังกล่องนะคะ ก็จะประมาณนี้ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นรูป คนนอนกอดอยู่กับแมวเหมียวฟังเพลงใช้ชีวิตมีความสุขเนาะ แล้วก็ไพ่ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ข้อความเป็นภาษาไทย ไพ่ทั้ง3สำรับข้อความไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกันเลยทั้ง3สำรับก็จะแตกต่างข้อความกันไป น่ารัก ราคาเท่ากันนะคะ63 ใบราคา639 บาทเท่ากัน ด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ ถ้าสนใจติดต่อไลน์ ทักมาเลยนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยเนาะที่สนับสนุนกันมาโดยตลอด แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำไพ่แบบใหม่ๆออกมา ตอนนี้กำลัง ทำไพ่ทาโร่อยู่แต่ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวคิดว่าเร็วๆนี้คงจะมีออกมาให้ชมกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะสำหรับการสนับสนุน บ๊ายบายค่ะ